ช่วงนี้ไม่ได้ทำกับข้าวปลูกผักอยู่นะคะ นี่ผักเคลที่เราปลูกค่ะ นี่งามมาก ผักเคลงามมากเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก มีเยอะมากเลยค่ะ นี่ ยุงกัด เพาะเองปลูกเองนะคะ อันนี้สวิตช์ชาร์จไม่โตสักที ผักเคล อันนี้ต้นกล้า สะระแหน่งามมากเลยค่ะ ดูสะระแหน่ ยุงก็กัด มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ผักเพลปลูกในน้ำ นี่ผักเคล ผักเคล มีผักชีลาวด้วย อันนั้นต้นพริก มีดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ค่ะดอกไม้ นี่ผักเคลเรา เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ รถมา